สวัสดีครับ ผมแอนฟอร์ดครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิว Ford Everest และ Everest คันที่ผมนำมาในวันนี้เป็น Everest รุ่นสปอร์ตบวกแพ็กเกจเสริมครับ แพ็กเกจที่บวกเป็นแพ็ก B ครับ เพิ่มเติมในส่วนของระบบความปลอดภัย Everest คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร ที่ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตร และยังจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดครับ ราคาจำหน่ายของรถคันนี้จะอยู่ที่ 1,580,000 บาทครับ เอเวอเรสต์คันนี้นะครับ สีเดิมของเขาคือสีเทาครับ คันนี้ได้ทำการ wrap สติกเกอร์ใหม่มาเป็นสีเทาแลมโบนะครับ ตัวเอเวอเรสต์คันนี้นะครับ มาพร้อมกับชุดแต่งของตัว VICTOR ครับ รายละเอียดต่างๆของตัวรถรวมถึงการตกแต่งของตัวรถจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยครับเอเวอเรสต์นะครับรุ่นสปอร์ตเนี่ยได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ขายดีที่สุดเพราะว่าตัวนี้นะครับคุ้มค่าคุ้มราคามากครับ ตัวนี้นะครับในส่วนของกระจังหน้าผมเปลี่ยนกระจังหน้าให้ใหม่มาเป็นกระจังหน้าของตัว VICTOR ครับ ตัวกระจังหน้าตัวนี้นะครับด้านหน้าเขาเนี่ยจะเสริมความดุดันให้กับด้านหน้าของรถ มีซีกนะครับแล้วก็รวมถึงนะครับตะแกรงด้านหลังครับทำให้เพิ่มความดุดัน ด้านบนของตรงกระจังหน้าจะมาพร้อมกับไฟ LED ที่บนกระจังหน้า 3 จุดครับ และการที่เราเพิ่มแพ็กเกจนะครับเราจะได้ในส่วนของกล้อง 300 องศาด้วยนะครับจะมีกล้องด้านหน้ารถครับ ส่วนด้านข้างของตรงกระจังครับเขาจะมีไฟ LED นะครับด้านข้างทั้งสองฝั่งนะครับทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ด้านหน้าครับก็โดดเด่นด้วยไฟหน้านะครับที่เป็นไฟ LED รูปทรง C-clamp ที่ให้ลำแสงสีขาว มีระบบปรับสูงต่ำแบบอัตโนมัติครับ ในส่วนของตรงกันชนครับติดตั้งชุดสเกิร์ตของตัว VICTOR ครับ ตัวนี้เป็น VICTOR V2 ครับ เว้นเว้าให้ในส่วนของไฟตัดหมอกด้านหน้า ไฟตัดหมอกของ Everest จะเป็นไฟตัดหมอกที่ให้ลำแสงสีขาวด้วยเช่นเดียวกันครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 จุดนะครับ เวลาที่เราเพิ่มแพ็กเกจแล้วนะครับ เราจะได้ในส่วนของกล้องด้านบนกระจก แล้วก็เรดาร์ด้านหน้า เรดาร์จะตรวจจับคนในถนน มีระบบเบรกให้อัตโนมัติ ควบคู่การทำงานกับ Adaptive Cruise Control ที่เป็น Stop and Go แล้วครับ ตัวชุดสเกิร์ตนะครับจะตัดด้วยกันหมด 2 สีก็คือสีเทานะครับ ตัวนี้นะครับ เทาแลมโบตัดด้วยสีดำเงาทำให้ตัวด้านหน้าเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้น เว้นเว้าให้ในส่วนของห่วงลากด้านหน้าครับ ในการตัดของสีเนี่ยลูกค้าอยากได้สีอะไรให้ตัดยังไงนี้ก็สามารถแจ้งผมได้เลยครับ ด้านข้างครับ ติดชุดคิ้วล้อนะครับของตัว VICTOR ครับเป็นแบบขนาด 6 นิ้วครับ แล้วก็ตัว VICTOR เนี่ยเขาจะโดดเด่นด้วยการเก็บงานด้วยขอบยางครับตรงนี้นะครับทั้งตัวคิ้วล้อแล้วก็ตัวชุดสเกิร์ตในอนาคตหากเราเบื่อเราสามารถถอดออกได้นะครับ ตัวนี้จะไม่ทิ้งคราบกาวนะครับ ไม่เหมือนการยิงซิลิโคน นอกเหนือจากนั้น VICTOR เนี่ยเขาจะไม่มีการเจาะตัวรถเขาจะยึดด้วยรูน็อตเดิมครับ คันนี้ได้ทำการโหลด 2 นิ้วนะครับ เปลี่ยนปีกนกเป็นของ Profender แล้วก็เป็นโช้คปรับระดับนะครับของ Profender ด้วยเช่นเดียวกันที่เป็นสีแดงอยู่นะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับคันนี้โดดเด่นด้วยการเปลี่ยนล้อแม็กนะครับมาเป็นล้อแม็ก AA Vampire นะครับมีออฟเซ็ตขนาดขอบ 20 นิ้วครับลายก้านครับเป็นสีดำเงาครับ เสริมให้ตัวรถดูมีความเป็นสปอร์ตแล้วก็ลงตัวมากยิ่งขึ้นครับ ตัวล้อแม็กก็จะมีให้ลูกค้าเลือกหลายแบบหลายลายครับ Everest Sport จะได้ดิสเบรก4ล้อคันนี้มากับดิสเบรกที่เป็นเบรก electric brake booster นะครับตัวนี้เบรกได้ดีแล้วก็เนียนนะครับ คันนี้จับคู่มากับยางของ Toyota ครับ Open Country ยางเป็นยาง AT นะครับสามารถวิ่งทางเรียบแล้วก็ทางขรุขระครับ ตัวยางตัวนี้ให้ความนุ่มเงียบนะครับ ขับได้ดีนะครับทุกสภาพถนนเลย ซีรีส์ยางของคันนี้อยู่ที่ 275 15 R 20 ยางเดิมของเขาจะ 255 15 R 20 อันนี้จะได้หน้ายางที่กว้างขึ้นทำให้การเกาะถนนเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นครับ ตัวยางก็เช่นเดียวกันลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าอยากได้ยี่ห้ออะไรนะครับอันนี้แจ้งกับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ในส่วนต่างๆครับของ Everest ครับไม่ว่าจะเป็นชายบันไดแก้มด้านข้างตัวมือเปิดกระจกมองข้างรวมถึงตัวราวหลังคานะครับจะเป็นสีดำมาอยู่แล้วจากโรงงานครับ ตัวกระจกมองข้างจะได้ไฟเลี้ยวที่เป็นไฟ LED มีกล้อง360องศามาให้มี blind spot เตือนกันชนเตือนในส่วนของมุมอับสายตาด้านข้างครับแล้วก็มีไฟ LED อยู่ด้านล่างของกระจกด้วยเวลาเราปลดล็อกรถเนี่ยไฟ LED ก็ทำการส่องพื้นตัวนี้จะได้ไฟ LED ที่มุมกว้างมากยิ่งขึ้นมือเปิดเป็นสีดำมาอยู่แล้วและเป็นแบบ Smart Entry เพียงเราพกกุญแจอยู่นะครับ แล้วสอดมือเข้าไปในระยะเนี่ยรถก็ทำการปลดล็อกรถให้ครับเดี๋ยวเราไปดูภายในครับ ภายในนะครับของ Everest เนี่ยสปอร์ตจะเป็นเบาะสีดำนะครับเป็นภายในสีดำทำให้การดูแลรักษาเนี่ยดูแลรักษาง่ายลวดลายเบาะเป็นแบบสปอร์ตเลย เบาะมีขนาดกว้างนะครับนั่งสบายเดินทางไกลเนี่ยสบายมากได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้าปรับได้8ทิศทางพร้อมระบบปรับดุลหลังครับตัวที่เป็นวงกลมนี่ก็คือระบบปรับดุลหลังครับ ภายในเป็นสีดำนะครับสวยงามครับรักษาง่าย แล้วก็ตัวนี้จะได้ในส่วนของที่เก็บของนะครับทั้งด้านบนตรงนี้นะฮะแล้วก็ด้านล่างช่องเก็บของครับ ส่วนหน้าจอครับได้อัปเกรดครับ จาก 10 นิ้วมาเป็น 12 นิ้วตัวนี้กล้อง360องศานะครับ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้แบบไร้สายรวมถึงสามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้นะครับสามารถเช็คพิกัดรถ สั่งสตาร์ทหรือดับเครื่องยนต์ได้และนัดหมายศูนย์บริการได้แอร์เป็นแอร์อิสระปรับแยกซ้ายขวาครับพร้อมช่อง ในส่วนของตัวนี้นะฮะด้านล่างของหน้าจอเนี่ยจะมีปุ่ม manual เอาไว้เปิดปิดแอร์เปิดปิดวิทยุแล้วก็ปรับอุณหภูมิได้ครับ ด้านล่างของหน้าจอครับจะมีแท่นชาร์จแบบ wireless charge พร้อมช่องต่อ USB Type C และ Type A สังเกตที่หัวเกียร์นะครับจะมีปุ่มบวกลบเราสามารถปรับตั้งหน่วงเกียร์ได้เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าพร้อมระบบออโต้โฮมีโหมดการขับขี่มาให้4โหมดครับมีโหมดปกติโหมดประหยัดโหมดลากพ่วงแล้วก็โหมดถนนลื่น พวงมาลัยครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าปรับตั้งหน่วงตามความเร็วของรถยนต์รวมถึงโหมดการขับขี่ด้วยพวงมาลัยเราจะปรับได้4ระดับนะครับคือสูงต่ำแล้วก็ดึงเข้าดึงออกได้ปุ่ม multifunction ทางด้านซ้ายนะครับควบคุมในส่วนระบบของการทำงานของรถนะครับจะมีในส่วนของ Lane Centering Lane Keeping ก็คือรักษารถให้อยู่ในช่องทางแล้วดึงกลับเมื่อรถออกนอกเลนครับ สั่งงานด้วยเสียงเป็นภาษาไทยได้นะครับ ตัวนี้มีปุ่มที่ให้เรากดนะครับ ปรับอุณหภูมิแอร์ ปรับเปลี่ยนคลื่นวิทยุ ส่วนปุ่ม multifunction ทางด้านขวานะครับ ปรับในส่วนของหน้าจอด้านหลังพวงมาลัยครับ ตัวนี้การทำงานนะครับใช้งานง่ายเพราะว่ามีเมนูภาษาไทยมาแล้วนะครับ แล้วก็จะบอกหน้าจอเนี่ยจะบอกในส่วนของการทำงานของระบบขับขี่ด้วย ช่องแอร์นะครับก็เป็นแบบรังผึ้งนะครับ สวยงามเลยด้านล่างของช่องแอร์นะครับ จะมีในส่วนของที่วางแก้วน้ำซ่อนเอาไว้อยู่นะครับ ตัวนี้ วางแก้วเยติหรือแก้วขนาดใหญ่ได้เลยนะครับ เป็นปุ่ม push start แล้ว แล้วก็ตรงนี้นะครับ ด้านล่างจะมีในส่วนของเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ไฟตัดหมอกด้านหน้าไฟตัดหมอกด้านท้ายไฟหน้าเป็นแบบออโต้ปรับความสว่างหน้าจอได้นะครับ แล้วก็ความสว่างภายในรถ ปรับระดับสูงต่ำของระดับไฟหน้าได้ ถ้าเกิดเรามีผู้โดยสารถึงแถว3เนี่ยหน้าอาจจะเชิดนะครับ เราก็กดไฟให้ไฟลงมาได้ครับ ด้านข้างของ EVEREST เนี่ยงานจะประณีตนะครับ เป็นงาน soft ทั้งหมดเลยหุ้มด้วยหนังครับ สีดำตัดด้วยด้ายสีดำด้วยเช่นเดียวกันครับ ราวหลังคาเป็นสีดำมาอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมก็สวยงามอยู่แล้ว สปอยเลอร์หลังสีดำด้วยเช่นเดียวกันครับ และไฟท้ายนะครับ ตัว Everest Sport ขึ้นไปจะได้ไฟท้าย Signature ก็คือไฟท้ายแบบนี้ ตัวนี้เพิ่มเติมให้ในส่วนของตัวคาดท้าย Cayenne นะครับ ตัวหนังสือของ Everest นะครับของ Everest Sport เขาจะเป็นแบบสีเทา แล้วก็มีกล้อง360องศามาให้ ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้าครับ มาต่อกันนะครับที่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้นะครับผมเปลี่ยนท่อไอเสียให้เป็นของ HKS นะครับแบบปลายท่อคู่ครับ ตัวนี้มีใบ cer ครับไม่ต้องกลัวนะครับ เวลาตำรวจตรวจเรียกนะครับ ด้านหลังก็เช่นเดียวกันครับ ติดชุดสเกิร์ตของตัว VICTOR ครับ เป็น VICTOR V2 มาพร้อมกับปลายท่อ Infinity ตัวชุดสเกิร์ตตัดด้วยกันหมด 2 สีครับ คือสีเทาตัดด้วยสีดำเงา ด้านล่างนะครับ ก็ตัดด้วยสีดำเงาด้วยเช่นเดียวกันเสริมความดุดัน แล้วก็ความเป็นสปอร์ตให้กับตัวรถ ด้านหลังจะมีเซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 จุดนะครับ แล้วก็ชุดสเกิร์ตเนี่ยเขาจะเว้นเว้าให้ในส่วนของไฟตัดหมอกด้านหลังด้วย ตัวนี้มีเตือนกันชนด้านหลัง มีระบบเบรกให้อัตโนมัตินะครับ ในจุดอับสายตาด้วยนะครับ ถ้ามีรถแบบวิ่งเข้ามาเนี่ยความเร็วไม่เกินกิโลเมตร7กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเขาจะเบรกให้เราแบบอัตโนมัติครับ ตัวชุดสเกิร์ตของตัว VICTOR นะครับเขาจะอยู่ด้านล่างของเซ็นเซอร์ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ให้ 4 จุด อันนี้เป็น wrap สติกเกอร์ทับไปก็จะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่ก็คือระบบการทำงานยังคงทำงานปกติ เราได้ดิสเบรก4ล้อนะครับ แต่งไม่ต้องเยอะนะฮะ แต่สวยมากเลยนะครับคันนี้ และรุ่นนี้เนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากครับ คิวที่จองเนี่ยเยอะมากจริงๆนะครับสำหรับ Everest Sport ครับ และหากว่าลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา Ford Everest เพื่อใช้งานอยู่หรือ Ford รุ่นใดก็ตาม โทรมาคุยมาติดต่อมาสอบถามกันได้เลยครับ ยินดีคำปรึกษา ข้อมูลของตัวรถเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับ รายละเอียดของตัวรถเนี่ยมีค่อนข้างเยอะ อันนี้โทรมาได้ทักไลน์มาได้นะครับ ยินดีนะครับ ตอบทุกคำถามครับ และอุปกรณ์นะครับที่ผมติดตั้งให้ทุกชิ้นนะครับเว้นสติกเกอร์นะครับมีการแจ้งความคุ้มครองผ่านบริษัทประกันภัยให้ หากเกิดเหตุบริษัทประกันภัยจะรับผิดชอบกรณีผมติดตั้งให้ทุกชิ้นครับ ลูกค้าไม่ต้องห่วงและกังวลใจใดทั้งสิ้น หากชอบคลิปนี้ผมรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อคอยติดตามกันด้วยนะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไป วันนี้ผมขอรีวิวเข้าเพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ